สวัสดีชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม กลับมาเจอผมอีกแล้วนะครับ โทนี่งึดหลาย นะครับผม กับรายการงึดหลายสไตล์ไทยแลนด์ครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เรื่องหวย นะ วิเคราะห์เรื่องหวยวันที่ หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นะ ที่ให้ไปทุกครั้ง ที่พี่เหมือนให้ไป มาก็ หลายงวดนะที่ที่มาแบบสามตัวสี่ตัวมาเลยฮะ พอพี่เหมือนให้ไปก็มีอยู่ประมาณห้าตัว นะครับ ก็เข้ามาก็ เข้ามาสามตัวมั่งสี่ตัวมั่งนะครับ ถ้าถ้าถ้าจะซื้อสลับกันก็ก็จะถูกนะครับ แต่หลายท่านที่ได้ของของพี่เหมือนไปก็ดีใจด้วยครับที่เอาของพี่เหมือนไปวิ่งนะครับ ก็อย่างอย่างอย่างห้ากับแปดเนี่ยทั้งปีนะครับ มาทั้งปีแน่นอนครับผมนะ ก็ตอนนี้ก็มีเลขเลขลับเลขลับเข้ามาก็ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งล้านล้าน มันคืออะไรนะครับผมก็น่าคิดอยู่นะ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านล้านก็คือ อ่าเป็นเป็นงบประมาณที่มีการแอบอนุมัติกันนะไม่อยากจะพูดนะก็ เอาเป็นว่า ตามนี้ <laughs> นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง ลอตเตอรี่นะครับเทคนิคการซื้อลอตเตอรี่โดยใช้วิชาคณิตศาสตร์ในการวิเคราะห์นะครับผมนะ ก็งวดนี้พี่เหมือนก็ เดี๋ยวลงมาให้ตรงนี้นะเดี๋ยวลงมาให้ตรงนี้นะครับจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ เอ่อ มันมันมีอย่างเงี้ยนะงวดที่แล้วโอ้โหมาเสียมาเลยนะห้าแปดมาทั้งสองตัวเลยเนาะ พี่เหมือนให้ไปที่ห้าแปดห้าห้าแปดเจ็ดเจ็ดห้าแปดนะ มันมาห้าแปดสามใช่ไหมอืมลุ้นครับแต่มาตั้งห้าทั้งแปดเลยข้างล่างให้ไว้ศูนย์สี่แล้วมาสี่สองนะครับ ก็ วิ่งนะท่านที่ที่วิ่งก็ดีใจด้วยนะครับห้าแปด ก็มาสี่ก็มาสรุปมาสามตัวนะครับรอบนี้เหมือนเดิมครับผมพี่หมื่นที่พี่หมื่นให้ไว้รอบนี้นะ อ่างวดนี้นะครับ พี่หมื่นจะให้ไว้ข้างบนเนี่ยนะครับว่า ตัวไหนที่มาแล้วเลขบนสองตัวบน ที่ออกแล้วและตัวไหนที่ยังไม่ออกพี่หมื่นจะลงมาให้ อ่าขอโทษทีเก็บเนื้อ พี่หมื่นไว้ลงลงให้ตรงนี้อ่าเห็นยางขึ้นมายางนะแล้วก็ตัวไหนที่ ยังไม่ออกเลขล่างเหมือนกันพี่หมื่นก็จะลงไว้ตรงนี้ นะก็คลิกดูนะแล้วก็คลิปใหม่ก็จะเข้ามาวิเคราะห์คลิปหน้าจะเข้ามาวิเคราะห์อีกรอบนึงว่า อ่าจะตัดตัวไหนออกตัวไหนมันคือความน่าจะเป็นนะครับทั้งหมดที่เราเรียนมาคือสถิติและความน่าจะเป็นนะครับมันใช้กับเกิดชีวิตประจำวันได้นะครับโดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้นะครับขอให้ขอให้มีเงินมีทองกันเนาะเราไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองอยู่แล้วนะ <laughs> เงืดไหล เอาเป็นว่านะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็คลิกไลค์ให้พี่หมื่นหน่อยเข้ามาชมแล้วคลิกไลค์ให้หน่อยนะมันไม่ได้มีอะไรมากมายแค่กดไลค์ที่รักตามนั้นนะ กดไลค์เข้าไปก่อนครับผมนะด่าก็ได้ด่าเอออย่าด่าแรงนะเดี๋ยวโกรธ <laughs> นะครับคลิกไลค์นะครับเพื่อให้มันมียอดวิวนะครับคลิกแชร์ให้เพื่อนๆที่ต้องการที่จะเสี่ยงโชคด้วยก็ได้นะครับ อย่าเล่นการพนันนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับแต่ถ้าซื้อลอตเตอรี่ไว้ ลุ้นสองตัวก็สมควรจะซื้อไว้บ้างนะครับผมงวดละใบสองใบไม่ต้องไปเล่นเยอะนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับคลิกไลค์คลิกแชร์คลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพี่หมื่นขอเวลาอีกสักสี่ห้าวันเดี๋ยวมาลงให้คลิปหน้านะครับโอเคสุขสันต์สวัสดีสวัสดีครับผม งึดหลาย